ครับ วันนี้ก็มารีวิวนี่เล
รีวิวอะไรคะวันนี้
ย
วัวสองแม่ลูกนะคะ ตัวไหนตัวแม่คะ ตัวนี้ตัวแม่นะคะ ตัวไหนเป็นเบบีคะ ตัวไหนเป็นลูกคะ ตัวนี้เป็นลูกน่ารักมากเลยนะคะ
น่ารักมาก เราไปดู
มีชื่อไหมคะตัวนี้
มีชื่อ
ชื่อว่าไข่อะไร ไข่เจียว
ไข่ดาวไข่ดาว
เอาไข่ดาว ส่วนตัวนี้ชื่อว่าอะไรคะ
หก
ลักกี้
ใช่
อ่า สองตัวนี้นะคะ เป็นตัวโปรดของฮ่องเต้เลยใช่ไหมคะ เป็นวัวนมทั้งสองตัวนะคะ
สอง
เป็นวัวสองแม่ลูก เหมือนแม่แม่กับลูกเลยใช่ไหมคะ เนี่ย กินเอะกินนม กินนม กินนมแม่มัน วัวกับอ้าวล้ม
มันมันนอน
อืม
เดี๋ยวให้ดูชัดๆอ่ะ
วัวกินนมอยู่นะคะ ตอนนี้ วัวสองแม่ลูกกำลังกินนมอยู่นะคะ
แม่มันยืน
น่ารักมากๆเลยนะคะ
ภาพนี้น่ารักมาก
น่ารักมาก
ที่ควายจบไปแล้วได้เห็นไหม
ใช่เพื่อนๆดูคลิปอื่นๆของเราหรือยังคะ ถ้ายังไม่ดูคลิปอื่นๆของเรา ไปดูคลิปอื่นๆของเราด้วยนะ
อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่ง
ใช่ อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ
มีเลือกอยู่สามอย่างกระดิ่ง มีกดอยู่สามอย่าง
ก็คือกระดิ่งกับไลค์ แล้วก็ปุ่มติดตามนะคะ อย่าลืมกดปุ่มสีแดงด้านล่างให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮ่องเต้กับคุณแม่ทำคลิปรีวิวของเล่นออกมาเยอะๆเลยใช่ไหมคะ
เพื่อนๆไม่มีเดียว
สำหรับคลิปนี้มีอะไรอีกไหมคะ สำหรับคลิปนี้ต้องให้ลักกี้กับไข่ไข่ดาวมาลาเพื่อนๆหน่อยเร็ว สำหรับคลิปนี้นะคะ ไข่ลักกี้แล้วก็ไข่ดาวขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะ นี่สองแม่ลูกขอตัวลาไปก่อนนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ฮ่องเต้บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
บ๊ายบาย